สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดกาชาที่ ID 6 นะครับ ยังอยู่ในช่วงเพิ่มโอกาสนะครับตัวแซลลี่การบินนะครับณตอนนี้นะครับข้อมูลตัวเกมก็ยังไม่ออกมาสักทีนึงนะ คนนำข้อมูลตัวเกมหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับต้องอดใจรอกันสักนิดนึงนะ เพิ่มโอกาสนะครับจะถึงวันที่4นะครับก็คือวันอังคารตอน 10 โมงเช้านะครับผมก็เลยเอา ID 6 มาเปิดก่อนนะเพราะว่าตัวกันบินนะครับมี ID 6 นะครับ ID 7 แล้วก็ ID หลักนะครับที่ต้องการได้ตัวนี้นะนอกนั้นเนี่ยเขามีตัวกันบินดีแล้วนะครับ ID 2 ถึง ID 5 นะครับก็มีทั้ง มูนไอซ์ฮอกกี้นะครับแล้วก็แซลลี่หิมะนะครับ มีอยู่300นะครับเดี๋ยว คืนนี้นะครับตารางล็อกอินของผมเนี่ยจะได้ตั๋วกาชาหมดเลยเดี๋ยวเจ้าตั๋วกาชามาเปิดอีกถ้าวันนี้ยังเปิดไม่ได้นะโอ้โหถ้าไม่ได้ก็จะกร่อยๆนิดนึงนะครับ เหมือนเดิมครับขอลองมาเปิด หีบนำโชคดูนะครับ กล่องนำโชคศักยภาพแจกอย่างละ10ก็ยังดีนะเพราะว่าผมเองก็ขี้เกียจเก็บนะครับแม้ว่าจะมี ขนนกค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ผมขี้เกียจไปเก็บอยู่เหมือนกันนะ ในส่วนของรูนศักยภาพนะครับ นี่เป็นเพชรกิวนะครับ โอเค กดรับไปนะครับ มีคนถามว่าทำไมผมไม่ชอบกดรับให้หมดนะครับขี้เกียจนะครับค่อยๆมาไล่กดดีกว่านะ มาลุ้นกันครับ ID 6 นะครับถ้ามีตัวกันบินนะครับก็แน่นอนนะได้ทำการ ทดสอบแน่ๆล่ะ ก็น่าจะปั้นแม็กซ์ด้วยนะครับ คือมันเป็นทางอินดี้อยู่แล้วนะ ID 6 นะครับ อินดี้ทั้งทีก็ไปให้สุด โอ้โหจะเปิดได้หรือเปล่าถ้าเปิดไม่ได้นี่คือ ผมก็มีความคิดอยู่กันนะจะลองทำเป็นไอโบครับ max 2ตัวนะ Ultra Max 1ตัว Hyper Max 1ตัวครับ คือถ้าเกิดทำแบบนี้เนี่ยมันก็แน่นอนครับเล่นง่ายเล่นสนุกนะครับในลีกเพชร จบเพชร1สบายๆนะครับแต่ถ้าเกิดจะขึ้นไปที่ลีกสูงเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าข้างบนนั้นเนี่ยตัวกันบินเขาค่อนข้างจะโหดนะครับ อย่างเพชร1เนี่ยมันยังแบบว่า ลีกยังค่อนข้างจะกว้างครับคนที่แบบตัวยังไม่ค่อยเก่งมากนักเนี่ยอยู่บนเพชร1ก็มีเยอะนะ ลองคัดทีมดูนะครับน้องๆบางคนแบบว่าเจอแต่ทีมโหดๆก็ ถอดใจกันหมดเลยนะ ต้องสุ่มเยอะๆนะครับ ส่วนวันนี้ ID 6 จะมาไหม8ดาวมาแล้ว1ตัว8ดาวมาแล้ว2ตัวโอ้โหเข้าใกล้ความเป็นจริงหรือเปล่า ตัวย่อยทิ้งทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห ตัวที่5เอ้ยจะมาไหม โอ้โหรอบนี้ผม มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะกร่อยๆอยู่เหมือนกันนะคือ Ranger ตัวแบบไม่มีอะไรเลยนะครับแต่เนื่องจากว่ามันเป็นตัวการบินนะเราก็แบบอยากได้ไงโอ้โหมาตัวที่7พระเจ้าช่วย โอ้ย โอ้โห บีบหัวใจเหลือเกินโอ้ผมนึกว่าแบบเฮ้ยแบบไม่น่าจะได้แล้วว่าคือยังอยากได้ตัวนี้นะครับมารีวิวนะครับแม้ว่าข้อมูลตัวเกมจะยังไม่ออกมานะครับแต่ผมเนี่ยถ้าเกิดได้ Ranger เนี่ยผมก็สามารถที่จะ แกะข้อมูลได้นะ โอ้โห ดีใจสุดๆเลยนะครับเพราะผมเนี่ยคือ ID หลักเนี่ยมันเปิดไปจนถึงการันตีแล้วนะคือการันตีปุ๊บเนี่ยผมก็หมดโควต้าแล้วนะครับก็จะไม่ได้เปิดอะไรเยอะเป็นพิเศษแล้วนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดือนนี้ทำยังไงดีวะอยากได้ตัวนี้มารีวิวอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะสุดท้ายได้เรียบร้อยโอ้โหขอบคุณครับตัวเกม ที่ได้ยินเสียงบ่นนะครับคือเราต้องบ่นเยอะๆนะ บ่นเยอะบางทีก็มาครับบางคนบ่นเยอะก็ไม่มานะครับ เดี๋ยวดูนะครับตัวนี้ผมปั้นแม็กซ์แน่ๆนะครับแต่เหมือนว่ากบดำเนี่ยจะขาดอยู่ประมาณนึง เดี๋ยวดูกบดำก่อนนะครับน่าจะมีประมาณสัก 15-16 ตัวนะครับเพราะว่ากระดานห้องทดลองลับเนี่ยคาเอาไว้นะครับที่กระดานแร่ม่วงนะ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะครับ16ตัว แล้วผมเนี่ยไม่ได้เล่นเลยนะครับไม่ได้เก็บ stage เลยนะครับเลยไม่มีนะครับแร่ม่วงตรงนี้ อ่ะไปเปิดกาชา point กันดีกว่า เดี๋ยวไปเปิดกาชา point กันดีกว่านะถ้าเกิดจะไม่ได้เดี๋ยวคงจะรีวิวนะครับกันที่ เวล140กันไปก่อนนะครับกาชา point นะครับ ผมก็จะแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้นะกาชา point คือจะไม่เปิดเลยนะครับเนื่องจากว่าถ้ากบพออยู่แล้วอะส่วนใหญ่ทุกๆ ID ของผมเนี่ยกบมันจะพอนะครับยกเว้นว่าขาดแบบเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีการนำมาเปิดถามว่าทำไมผมเองถึงไม่ได้นำมาเปิดนะครับ กลัวว่าอนาคตนะครับตรงกาชา point เนี่ยจะมีลูกเล่นมาผมว่าวันหนึ่งต้องมีแน่ๆนะลูกเล่นอาจจะแบบว่าเป็นเซตเกียร์เรียวนาดอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเซตเกียร์6ดาวนะครับพวก ซัลลี่บราวโคนี่อันนี้ยังไม่น่าสนใจนะถ้าเป็นเซตเกียร์เรียวนาดอันนี้ก็ไม่แน่นะ ก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับผมขอลองเปิดสัก 2-3 รอบดูแล้วกันนะ ว่ากบ4ตัวจะได้เพิ่มไหมคือกระดานเมื่อกี้ผมไม่อยากจะรีนะครับคงต้องแบบว่าไปเร่งนะเดี๋ยวเร่งหาวัตถุดิบแล้วกันนะครับคืออย่างที่บอกแหละไอดีลองผมเนี่ยพอมันลอย มาแล้ว1ตัวพอมันลอยตัวปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เก็บละ ก็ความขี้เกียจก็จะเกิดนะครับคือบางคนก็จะเข้าใจว่า มี7 ID นะครับโอ้โหต้องใช้เวลาเล่นเยอะขนาดไหน <laughs> ไม่เยอะเลยเอาจริงๆนะ7 ID นี่แบบว่า เล่นวันหนึ่งรวมนะครับทุกๆ ID เนี่ยไม่ถึง1ชั่วโมงครับผมเล่นค่อนข้างจะน้อยนะ มีรอบนี้นี่แหละที่มันต้องเข้าไปเล่นทุก ID นะครับให้เคลียร์ภารกิจประจำวันนะ ซึ่งอย่างเวลาเล่น PVP อย่างเงี้ยผมก็ตีกับ ID ตัวเองแล้วก็แบบเล่นแบบยอมแพ้ไงให้แบบจบไวๆครับ พวกโหมดอื่นๆก็ นิ้วทิปได้ครับเฮ้ยเอาแบบรอบละตัวได้ไหมเนี่ย โอ้โห รอบละตัวเอาจริงๆนะตรงนี้เนี่ยได้รอบละตัวถือว่าเท่าทุนนะถ้าได้มากกว่านั้นก็ถือว่ากำไรนะครับถ้าเกิดเปิดไปได้ก็คือเจ๊งนั่นเองอ่ะเปิด3รอบพอขอกักเอาไว้บ้าง เพราะว่าในส่วนของกระดานแร่ม่วงเมื่อกี้เนี่ยผมอาจจะแบบไม่ได้เหมาก็ได้นะเพราะว่าถ้าเหมาเนี่ยคงใช้ เวลานานมากนะครับ โอ้ยสบายใจแล้วเอ้ยเหลือกบอัลตร้าเนี่ยแหละ จัดมาให้หน่อยเถอะ เอ้ยเท่าทุนนะ เท่าทุนไหม <laughs> เท่าทุนไหม ขาดทุนอ่ะเอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยว จัดเข้าทีมดู คร่าวๆแล้วกันนะ คือตอนแรกเนี่ยจริงๆ ID นี้เนี่ยผมกะว่าจะปั้นแม็กซ์ครับตัวนี้ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมเองทำช่องนะครับบางทีเนี่ยการกระทำของผมบางอย่างเนี่ยก็จะทำแบบ ไปในเชิงที่แบบว่าต้องรีวิวนะครับหรือว่าจะลองเล่นทางแปลกแหวกแนวอะไรประมาณนี้นะอย่างเช่นการปั้นตัวนี้ max ครับซึ่งผมก็ยังใช้อยู่นะตอนแรกผมตั้งใจว่าจะปั้นตัวนี้ max นะครับ คือถ้าเกิดเลือกสลับกันได้สมมุติว่าเป็น ID ทั่วไปที่ควรจะต้องปั้นตัวตามปกติอ่ะผมจะต้องปั้นตัวนี้ max และทีมเนี้ยผมจะแข็งแกร่งนะครับเนื่องจากว่า combo แร่หนืดนะครับก็จะมี2ตัวแล้วก็เพิ่มแร่300หน่วย1ตัวนะครับเพิ่มแร่ 1,000 หน่วย1ตัว การใช้งานมันก็จะโหดขึ้นนะครับแต่ว่าผมเดินทางมาสายนี้แล้วนะ ก็จะไม่ได้คิดอะไรเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเอามาเล่นดู สนุกสนุกแล้วกันนะ พวกกบ7ดาวนี่ส่วนใหญ่ผมก็จะย่อยทิ้งนะครับย่อยนะย่อยดีกว่า เอามา ย่อยเอาคริสตัลนะครับแล้วก็ไปเล่นกระดานกบนะครับมาคงจะย่อยทิ้งหมดเลยนะครับ ตัวกันบินตัวนี้นะครับถามว่าจะต้องใส่เกียร์ประมาณไหนดีนะครับคือชิ้นแรกเนี่ยที่แนะนำแน่นอนนะต้องเป็นปืน Planet Sniper นะครับคือเนื่องจากว่าระยะยืนเนี่ยเขายังถือว่ายืนไม่ได้ ไกลนักนะครับช่องกลางก็ต้องเป็นเกียร์ป้องกันที่ที่สุดนะส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องลองใส่ได้2อย่างอาจจะใส่แหวนก็ได้คือเน้นคริตัวบินนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือใส่เกียร์ ออก skill เนื่องจากว่ามันมี skill อยู่ใน skill 2ตัวนี้ผมต้องสลับร่างนะ มีวัตถุดิบสลับร่างไหมเนี่ย ถ้าไม่มีนะครับร่างแรกก็จะใช้เป็นทาง ยิงตัวบินอย่างเดียวนะ วัตถุดิบก็ต้องไปผลิตผลิตก่อนครับ ผลิตก่อนครับ โอ้โห เอา คริสตัลนะครับไปผลิตเนี่ยแล้วมันจะแบบเมื่อไหร่มันจะครบสักทีเลยที่เอ้ย เมื่อกี้เห็นแวบๆนะว่า1ดาวนี้เป็น รูนแห่งเงาใช่ไหม ดูผิดไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง น่าจะเป็น รูนแห่งเงานะครับ ใช่นะ โอเคเดี๋ยวค่อยสลับร่างกันนะครับก็จะเป็นเน้นทางคลิไปก่อนนะ เกียร์นะครับ เกียร์ฟรีนะครับมีก็ใช้ไปก่อน มีหรือเปล่าเนี่ยปืนพัน sniper <laughs> มีอยู่พอดีเลยนะ โอ้โหผมถอดมาจากตัวไหนเนี่ยอันแน่นอนครับช่องกลางก็ต้องเป็นเสื้อซานตรา เอาไหนดี โอ้โห เราเน้นพลังโจมตีไปแล้วกันนะ ช่องสุดท้ายครับ โอ้โหดูนะกระเป๋า6ดาวมีอยู่แค่นี้นะ โอ้ชีวิตช่างน่าเศร้าจริงๆนะครับ โอ้ยมีแหวนเทพ เดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่มันตีบวกไปนิดนึงแล้วไงเฮ้ยน่าจะเป็นอันนี้น่าจะโหดกว่านะครับ วันนี้วันจันทร์ตีบวกเกียร์นะครับก็2เท่าใช่ไหม ตีบวกไปโอเคเดี๋ยวมาลองดูครับ ลองเล่นกันแบบสนุกสนุกดูก่อนให้มันเป็นแบบว่า Ranger โตกันบินไปก่อนนะโตกันบินนะส่วนใหญ่ผมจะให้ใส่เกียร์แบบนี้นะครับสำหรับ พวกสายว่องไวนะครับเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูสักตาสองตานะครับ หา ไอโบบินมาเราจะหาไอโบบินครับเจอไอโบบินแต่ว่าโอ้โห มีตัวนี้ด้วยอ่ะเราจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูกันครับว่ามันจะยิงได้ไหม จริงๆก็ไม่น่าจะยิงได้หรอกเพราะว่าหลักๆนะครับเอาไว้ยิงไอโบบินครับ แต่ว่า skill ที่เราต้องการเนี่ยมันอยู่ใน skill 2นะครับฉะนั้นได้มาต้องสลับร่างก่อนนะ เดี๋ยวผม ผลิตวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ดูตำแหน่งยืนครับคือตำแหน่งยืนมันยืนนั่นนี่เดี๋ยวมันยิงไอโบแตกอยู่ <laughs> ยิงไอโบแตกอยู่นะไอโบแม็กยิงแตกได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับเกียร์ของฝั่ง คู่แข่งด้วยนะครับว่าเขาใส่เกียร์ประมาณไหนถ้าเกิดใส่เกียร์ทั่วๆไปเนี่ยก็โดนสอยร่วงได้แน่ๆนะครับ เฮ้ย แต่ลี่หม้อบินก็โดนเฮ้ยหม้อบินก็โดนได้อยู่เหมือนกันนะ แตกอยู่ครับนี่ แต่ว่าความเสี่ยงนะครับของตัวแซลลี่กันบินตัวใหม่เนี่ยคือมันยังยืนไม่ได้ไกลมากนักนะครับใส่ปืนแผนก sniper นะครับก็ไปยืนพอๆกับ จินจังเลยนะครับ นี่เบื้องต้นมีก็คือดีอ่ะ มีก็คือดีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะปั้น max แน่ๆนะ มาดูกันครับปัญหาเหลือกบละปัญหาเหลือกบม่วงแล้วนะไอ้กบดำนะครับเดี๋ยวต้องไป หาสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเราหาไอ้โบบินนะครับเอาเมื่อกี้นะซัลลี่นะครับซัลลี่โดนยิงร่วงได้อยู่เหมือนกันเดี๋ยวขอดูเกียร์เขานิดนึงนะครับว่าเขาใส่เกียร์ยังไงนะครับ อย่างนี้ถือว่าใส่เกียร์ไม่ดีเลยอย่างนี้ถือว่าใส่เกียร์ผิดหลักอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าพอมันไม่มีค่าหลบหลีกปุ๊บเนี่ยการโดนยิงครินะครับแป๊บเดียวก็จะแตกเลยนะครับอันนี้หลบหลีกน่าจะเป็นศูนย์เลยนะ หลบหลีกอยู่นะนี่หลบหลีกเป็นศูนย์ครับซึ่งการใส่เกียร์แบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ อันนี้ก็โอ้โห คือเอาเกียร์แบบอีวานสมัยนู้นมาเลยนะ ถือว่าการใส่เกียร์ของเขาผิดหลักอย่างรุนแรงนะครับอันนี้สำคัญนะ Ranger ครับ มีตัวดีแค่ไหนนะครับถ้าใส่เกียร์ผิดหลักแบบอย่างน่าเกลียดนะต้องใช้คำว่าผิดหลักอย่างน่าเกลียดนะอันนี้ก็ถือว่าไม่ดีเลยนะครับ ลองตีกับทีมนี้ทีมเขาโหดมาก อาจจะสู้ไม่ได้ครับเราจะเน้น ดูไอโบครับว่าโดนครับซัลลี่ตัวใหม่ยิงแตกได้หรือเปล่า ทีมผมนี่ตัว buff ทางคลิ2ตัวเลยนะครับทั้งชินจังแล้วก็ ตัวของ จิโนบุนะครับและไอโบตัวแรกก็ หายไปเรียบร้อย มา ไอดีนี้ผมก็จะใช้คำว่าเล่นสนุกขึ้นนะ คือเกมนี้เอาง่ายๆเลยนะการเลือกปั้น Ranger การเปิดได้ตัวได้เกียร์นะครับมันคือความสนุกนะว่าเราแบบว่าจะเอาไปสอยตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ทั้งตัวบินตัวภาคพื้นเนี่ยเราสอยได้หมดนะ นี่ความสนุกนะของเกมนี้นะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นสายฟรีเนี่ย โอ้โหมันจะแบบว่าตื่นเต้นหน่อย คือพอเปิดไม่ได้มันก็จะจบเลยไงเปิดไม่ได้ปุ๊บก็จบละเพราะว่าสายฟรีมันก็มี ruby นะครับอยู่แค่นี้นะครับเก็บสะสมมาก็ ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าสายฟรีนะครับควรจะต้องจบลีกอย่างต่ำที่สุดเนี่ย เพชร2เพราะว่าเพชร2เนี่ยได้สัปดาห์ละ140 ruby ใช่ไหม140 ruby เดือนนึงก็560แล้วเดี๋ยวไปหาเพิ่มอีกนิดนึงให้มันครบ600ครับคือเบื้องต้นก็ไปเปิด Ranger นะครับหรือเอาตัวกระชาไปเปิด Ranger นะครับแล้วก็เอา ruby ไปเปิดเกียร์ ใส่ฟรีนะหลายคนเขาเจริญรุ่งเรืองได้นะครับอยู่รอดในเกมได้สบายเพราะว่าเขาเล่น step นี้แล้วเขาก็มีโชคมีดวงนะอย่างผมนี่ <laughs> อันนี้ถือว่ามีดวงนะค่อนข้างจะมีดวงนะครับไอดีนี้ปัญหาก็ เรื่องเกียร์7ดาวแต่เราไม่ได้ใส่ใจแล้วนะครับเพราะว่าไอดีนี้เนี่ยผมโชคดีนะครับวางแผนเก็บ ruby นะครับไปเปิดตอนคริสต์มาสก็ได้เกียร์คริสต์มาสมาเยอะเลยนะครับ ได้เกียร์วุฒคริสต์มาสมาหลายชิ้นเลยนะส่วนกระดิ่งนี่ได้มาชิ้นเดียวนะครับ ได้ชุดซานต้ามา2ชุดนะครับกระดิ่งอยู่ไหนกระดิ่งอยู่ที่นี่เนี่ยแบบนี้ครับคือเราก็เล่นด้วยเกียร์6ดาวไปก่อนนะส่วนเกียร์7ดาวมีชิ้นหนึ่งนะครับตอนครบรอบ6ปีเกม Line Rangers นี่ดีก็สร้างทันนะครับเดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะซาลี่อัศวินหมากรุกนะครับตัวกันวินสุดท้ายเปิดได้แล้วเดือนนี้ก็มี Ranger มารีวิวนะแผนของเดือนนี้ก็จะได้สบายๆนะครับเก็บ ruby เก็บตั๋วนะครับไปลุ้นแสงมืดตัวเก่าซึ่งจะมาเมื่อไหร่ก็มาเมื่อไหร่ก็เห็นเมื่อนั้นนะประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวรอดูรีวิวนะครับเดือนนี้ยังไม่ได้รีวิวสักตัวหนึ่งเลยนะเดี๋ยวผมรอข้อมูล Ranger อยู่นะครับจะได้รีวิวแบบข้อมูลแบบเป๊ะๆนะครับขี้เกียจมานั่งแกะข้อมูลนะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ